อิหยังนี่พ่อหมอ คือดินดำดีแท้นี่
ได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่น
มันหอมทะลุจอจริงๆนะเนี่ย
เขาเอิ้นว่าหยัง
คนอยู่ทางบ้านได้กลิ่นไหม
ได้อยู่ ข้อย
<laughs> นะอันนี้เรียกว่าเปาะหอม
อืม
เปาะหอมนี่เขาจะ
บ้านเฮาเอิ้นหว่านหอมแม่นบ่
หว่านหอม ทีนี้เขาก็จะห่อเหมือนเดิมนะ เอาไปส่งพระตอนช่วง
สงกรานต์
สงกรานต์เนี่ย ใครจะได้กลิ่นนี้ตลอดเลย ทำไมเอากลิ่นนี้เพื่อชะล้างสิ่งสกปรกในปอดทำให้หายใจโล่ง
อืม
ทำให้บำรุงหัวใจ พวกที่มีปัญหาเรื่องหัวใจก็จะใช้ตัวนี้เป็นส่วนประกอบอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ถอนพิษ ถอนพิษ โดยเฉพาะเราไปค้นดูในตำราเก่าๆในสมัยพระนารายณ์เนี่ย จะพบว่ามีปอหอมนี่ร่วมอยู่ด้วยในยาขับพิษ ยาขับพิษอะไรขับพิษพวกกาฬ กาฬนี่คือพิษร้ายที่หลังจากเป็นไข้หนักๆแล้วมันเป็นพิษอ่ะ เขาเรียกว่าพิษไข้พิษแล้วก็ไข้กาฬ พวกนี้กาฬพวกนี้ก็ ถ้าหลบเข้าไปข้างในเนี่ย ไปกินตับกินปอด กินลำไส้กินหัวใจอะไรต่างๆพวกนี้ แต่ถ้ามันออกมาข้างนอกนี่มันกินเนื้อหนัง มันทำให้เปื่อย มันทำให้พุพอง มันทำให้เป็นผื่นเป็นวงเป็นจ้ำเป็นจุด อันนี้คือกาฬ ทีนี้เวลาเขาใช้งานเขาก็เอาไป อย่างที่บอกนี่แหละ เอาไปผสมกับยากินเข้าไป หรือไม่พวกที่เป็นฝีภายนอกฝีมหากาฬต่างๆ มักจะเป็นอยู่ที่ปากที่คอที่หน้าอกคือเต้านม ที่ลำไส้ใหญ่ที่ท้อง พวกนี้เขาเรียกว่า ฝีมหากาฬ เวลาเป็นหัว ก็มีเป็นตุ่มเป็นอะไรอยู่ข้างนอกเนี่ย ถ้าจะทำให้มันสุกเร็วเพื่อจะถอนไส้ฝีออกเร็วก็เขาจะไปทำยา เหมือน คนจีนเนาะเขาจะทำแท่งแล้วก็จุด แล้วก็ลน ฝังเข็มแล้วก็ลนอย่างเงี้ย อันนี้ก็จุดฝีกาฬ ที่ได้กินเข้าไป ไปแก้พวก ฝีข้างในต่างๆ ทีนี้เราก็ นำมาปรุงเป็นยา นอกจากนั้น
แล้วหมอพื้นบ้านเอาไปทำอะไรกินคะเนี่ย
หมอพื้นบ้านน่ะอย่างถ้าเป็นตำรับของหมอแตงเองนี่ก็จะเอาไปแก้พวกท้องอืดท้องเฟ้อ คลายเส้นแก้ปวดเมื่อย แก้พังผืดได้ด้วยนะ
ทำยังไงทำกินยังไงคะวิธีทำ
พังผืดแก้พังผืด เอามาฝานตากแห้ง
อือ
หรือไม่ต้องฝานหรอกเอาเนี่ยสัก เกล็ดแง่ง เนี่ย 3 4 5 6 7นี่นะ ประมาณนี้ ล้างให้สะอาด แล้วก็ ขมิ้นดำเราไปไหน
ไม่มีบอกไปเลย
ขมิ้นดำ
ใส่อะไรมั่งพูดไปเลยไม่เป็นไร
ขมิ้นดำก็มีนู่นอยู่ตรงนู้น
อ่าฮะ
ขมิ้นดำก็เท่ากัน
อ่าฮะ
แล้วก็เกตพังคีก็เท่ากัน พังผืดนี่นะ ยกแขนไม่ขึ้น กำนิ้ว ไม่เข้า ยืดนิ้วไม่ออก พวกนี้
ต้มกิน
เอามาต้มกิน1 อาทิตย์
อืม
กินเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ย
ครั้งละหนึ่งแก้วใช่ไหม
ไอ้ที่เป็นนี่หายหมดเลย
อืม
นี่ใช้ทดลองมาแล้วเยอะหลายคน
เออ
อยู่แม้แต่ต่างประเทศที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย เอาไปทำแล้วเขาก็เอาไปทำให้คนกิน1 อาทิตย์มันก็หาย
นะคะลองไปทำกินดูนะคะใครมีสมุนไพรพวกนี้ก็ไปลองต้มกินดูได้นะคะสมุนไพรพื้นบ้านกินแล้ว ตัวไหนที่เป็นตัวยาอันตรายเราก็จะแจ้งกำกับไว้ท้ายคลิปนะคะส่วนไม่อันตรายก็สามารถกินได้เลยนะคะสามารถขับลมในเส้นได้ก็จะทำให้อาการดังกล่าวหายไปได้นะคะ